ขอนอบน้อม คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้จิตตะพุทธะ ขอนำเสนอเรื่องราว สาระดีๆเช่นเคย ซึ่งในวันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ไม่อยากเป็นหนี้ตลอดชีวิต ห้ามทำสิ่งนี้ในบ้านเด็ดขาด หามาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ ท่านผู้ฟังคะ ใครที่อยากปลดหนี้ อยากหมดภาระหนี้สิน อยากเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้น วันนี้ทางเราจะมาบอกศาสตร์ฮวงจุ้ยในการจัดบ้าน เพื่อเสริมดวงด้านการเงิน ให้ท่านหมดหนี้ หมดสิน และแต่ละข้อที่นำมาแนะนำในวันนี้ บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ และถ้าหากว่าท่านเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับข้อห้ามที่ห้ามทำในบ้านเด็ดขาด ก็มีอยู่ 10 ประการด้วยกัน ตามนี้ค่ะ 1. ห้ามปลูกต้นไม้ที่มีหนาม บริเวณหลังบ้านเด็ดขาด ตามหลักฮวงจุ้ย ส่วนที่อยู่หลังบ้าน หมายถึงเงินเก็บ เงินสนับสนุน ดังนั้น ห้ามปลูกต้นบอระเพ็ดหรือต้นไม้ที่มีหนาม เพราะจะทิ่มแทง เงินทอง เงินเก็บ เงินที่ท่านนั้นจะไว้ใช้ในยามแก่เฒ่า และอาจทำให้ท่านนั้นเป็นหนี้ได้ และเป็นหนี้ที่ไม่หลุดพ้นด้วยค่ะ 2. ห้ามแขวนนาฬิกาออกนอกบ้าน ส่วนของห้องรับแขกที่หันหน้าออกนอกบ้าน แล้วมองเข้าไปเจอนาฬิกาทันที เฉพาะบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือสามารถแขวนได้ สำหรับร้านค้า อย่าให้จุดที่ลูกค้าเห็นนาฬิกา เป็นจุดที่พุ่งตรงออกไปนอกร้านเด็ดขาด เพราะจะทำให้เงินทองไหลออก และทำให้ปัญหาหนี้สินติดขัด จะทำให้คนอื่นรู้จุดอ่อนของเรา ทำให้เราผิดพลาดเรื่องการเงินได้ง่าย 3. ห้ามมีภาชนะที่ใส่น้ำแตกหักเก็บไว้ในบ้านเด็ดขาด เช่น ถังน้ำ กะละมัง เมื่อใช้เสร็จแล้ว ควรคว่ำไว้ ไม่ควรให้แตก และมีรอยรั่ว หากมีให้ทิ้งไปซะ เพราะภาชนะเหล่านี้ตามหลักฮวงจุ้ย หมายถึง โถแห่งสมบัติ ดังนั้นเมื่อภาชนะเหล่านี้แตก ก็เหมือนกระเป๋าสตางค์รั่ว ท่านก็จะเป็นหนี้ หรือเงินก็จะไหลออกไป ทำให้ท่านนั้นบริหารทางการเงินได้ไม่ดีพอค่ะ 4. ห้ามวางของไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิน 3 วัน สำหรับท่านใดที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ห้ามวางของไหว้ไว้เกิน 3 วันเด็ดขาด รวมถึงน้ำด้วย หากไหว้ด้วยของสด เช่น อาหาร ดอกไม้ หมาก พลู ผลไม้ แล้วไม่สะดวกเก็บ เนื่องจากไม่อยู่บ้าน ก็ให้จุดธูป รอจนธูปหมด แล้วยกลาได้เลยค่ะ หากทิ้งไว้จนเกิน 3 วัน ถือว่าเป็นการลบหลู่ และจะทำให้คนรอบข้างไม่อุปถัมภ์ เวลาที่ท่านเป็นหนี้จะไม่สามารถหลุดพ้นสภาพหนี้ได้ 5. ห้ามนำขยะหรือของแตกหักไปไว้ใต้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในรั้วบ้าน เพราะถือว่าต้นไม้ใหญ่เป็นที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทาง ถ้าเราไปทำให้พลังศักดิ์สิทธิ์เสื่อม มันจะเหมือนกับว่าเราจะไม่มีโชค เราจะไม่สามารถที่จะเก็บเงินอยู่ ดังนั้นถ้าบ้านไหนมีก็ให้ไปเคลียร์ขยะให้เรียบร้อยนะคะ 6. ห้ามให้เตียงนอน โซฟาที่นอนบ่อยๆ ชำรุดเด็ดขาด ถ้าชำรุดแนะนำให้เปลี่ยนใหม่ ซึ่งในส่วนนี้จะหมายถึงรากฐานของความมั่นคงในชีวิต เพราะจะทำให้ท่านไม่มีเงินเก็บ ไม่มีรากฐานทางการเงินที่ดี 7. ห้ามให้บันไดหรือทางเดินในบ้านชำรุดเสียหาย หากมีต้องรีบซ่อมแซม เพราะบันไดและทางเดิน ถือว่าเป็นทางที่เงินจะเข้ามาหาเรา หากบันไดหรือทางเดินชำรุด นั่นหมายถึงความไม่มั่นคงด้านการเงิน ทำเท่าไหร่ ก็จะยังรู้สึกเหมือนล้มละลาย ทำเท่าไหร่ก็หมดไปกับผู้อื่น 8. ห้ามวางตู้เซฟหรือที่เก็บเงินอยู่ตรงหัวเตียงเด็ดขาด เพราะจะส่งผล ให้เราโดนกดทับ กดดัน ด้วยภาระทางการเงิน แนะนำให้วางไว้ทางปลายเตียง หรือมุมอื่นๆ จะดีกว่าค่ะ 9. ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำทิ้ง โดยไม่ปิดท่อน้ำทิ้งเด็ดขาด ตัวอย่างเช่น หากท่านไปซื้อบ้าน แล้วห้องน้ำเยอะ เกินความจำเป็น จึงนำชักโครกออก แล้วเปลี่ยนเป็นห้องอื่น ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำนั้นเด็ดขาด หากต้องการเปลี่ยนห้องน้ำนั้นจริงๆ ให้ทำการปิดรูชักโครก แล้วทำให้ห้องนั้นสว่างกว่าห้องอื่น เพื่อปิดพลังของห้องน้ำทิ้ง มิฉะนั้นเงินที่ได้เข้ามาจะถูกโกงและจะเป็นหนี้ทับถมขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตามหลักฮวงจุ้ย เป็นห้องแห่งการจัดสมดุลในเรื่องของเงินทองและการดำเนินชีวิตค่ะ 10. ห้ามใช้ถังขยะไม่มีฝาปิด เพราะมีความหมายถึงเงินหมุนเวียน ถ้าเปิดอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เงินหมุนเวียนของท่าน อยู่สเปะสปะ ส่งผลให้ขาดสภาพคล่อง ไม่หลุดพ้นจากความเป็นหนี้นั่นเองค่ะ และในวันนี้ทางเรายังได้นำวิธีการแก้กรรมหนี้สินรุงรัง มาฝากท่านผู้ฟังด้วยนะคะ ทำบ่อยๆ ชีวิตของท่านจะดีขึ้นทันตา เจริญรุ่งเรือง ท่านผู้ฟังคะ การไม่มีหนี้เลย เป็นลาภอันสุดประเสริฐ การเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง เพราะเราอาจจะเคยโกหก หรือเคยเอาเปรียบใครมา ซึ่งเป็นวิบากกรรม หามาได้ก็มีเรื่องต้องจ่าย ทำอะไรติดขัด ไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไร เป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหน ก็มืดมน ซึ่งก็มีวิธีแก้กรรม ดังนี้ค่ะ การแก้ไข ปัญหาหนี้สินเบื้องต้น ขณะตั้งจิตอธิษฐาน ทำบุญระลึกถึง ดวงจิตดวงเดิม ที่เคยเป็นหนี้สินในอดีต จงหลุดพ้น เพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากมีใครเป็นหนี้หลักล้าน ให้แลกเหรียญ1 บาท 5 บาท 10 บาท แล้วมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ ให้ทำบ่อยๆที่หน้าโบสถ์ที่มีพระประธาน แล้วอย่าลืมขอบารมีพระก่อนนะคะ แล้วอธิษฐานว่า หากลูกมีกรรม เคยโกง และเคยยักยอกของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี จากการประกอบอาชีพ จะตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้หลวงพ่อในวัด และพระแม่ธรณี จงมาเป็นทิพยาน ว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นให้นำเหรียญหรือปัจจัยใส่ตู้ หรือบาตรพระจนหมด เหตุที่ต้องใช้เหรียญ ก็เพราะเหรียญคือสื่อแทนเรา เพื่ออโหสิกรรม อธิษฐานเก็บเงินให้อยู่ ให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ หยิบจับอะไร ขอให้เป็นเงิน เป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกิน เหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้ จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน บทสวดอธิษฐาน ขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง คามันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมนั้นให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจ ให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรม ต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณ ของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ ท่านผู้ฟังคะ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ควรรู้จักวางแผนการเงินให้ดี รู้จักความต้องการของตัวเอง ตั้งสติทุกครั้งก่อนจ่ายเงินด้วยนะคะ หากท่านไม่อยากเป็นหนี้ในอนาคต ถึงแม้ว่าท่านจะหาเงินมาได้มากมายก็ตาม ควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนที่เหลือควรจะเก็บออมเอาไว้เพื่อลงทุน หรือไม่ก็เก็บไว้ใช้จ่ายในยามที่ท่านจำเป็นในอนาคต พึงระลึกไว้เสมอว่าที่เราหาทรัพย์มานั้น ก็เพื่อจะใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ถ้าไม่ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดคุณประโยชน์แล้ว ทรัพย์สมบัตินั้นก็ปราศจากคุณค่า หาประโยชน์ไม่ได้เลย ค่ะท่านผู้ฟัง สำหรับเรื่องราว สาระดีๆ ที่ทางช่องจิตตะพุทธะ ได้นำมาฝากท่านผู้ฟัง ก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาสาระดีๆ ที่นำมาเผยแผ่เป็นธรรมทาน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ร่วมติดตามรับฟัง ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ